สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องยูนะซาโตะอายุหกขวบ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดให้ความฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ กระทั่งหนึ่งนานมาแล้ว ราชาและราชินีได้กำเนิดพระธิดาเมื่อรอมานาน พระธิดานั้นได้ผิวขาวมาก จึงชื่อว่าสโนไวท์ และความโศกเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อราชินีได้สิ้นพระชนม์ราชาได้แต่งงานใหม่ ราชินีคนใหม่นั้นได้งดงามมาก แล้วก็โหดร้ายมาก เช่นกัน ราชินีชอบไปส่องกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษเอ๋ย กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษจะบอกว่า เธองามเลิศในปฐพีมาตลอด แล้วสโนไวท์ยิ่งโตเธอก็ยิ่งงดงาม แล้วเธอลองถามกระจกวิเศษอีกครั้ง กระจกวิเศษเอ๋ย กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปฐพี แต่คราวนี้เขาไม่ได้บอกว่านางงามเลิศในปฐพี เขายังบอกอีกว่าสโนไวท์เป็นผู้ที่งามเลิศในปฐพี แล้วคราวนี้ เขาจึงสั่งนายพรานให้พาสโนไวท์ไปปล่อยในป่า สโนไวท์ผู้หวาดกลัวได้เร่ร่อนไปตามป่าจนเจอกระท่อมหลังเล็กๆหลังหนึ่ง เธอนั้นได้เข้าไปในบ้าน เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่เลย ทุกอย่างที่เธอเห็นมีแต่ของเจ็ดอย่าง เธอจึง ง่วงนอนแล้วขึ้นไปพักนอน และเมื่อเจ้าของบ้านกลับมาหรือเรียกว่าคนแคระ เธอนั้นก็ตกใจมาก คนแคระด้วย เธอจึงอธิบายให้คนแคระว่า เธอเคยเป็นเจ้าหญิงมาก่อน คนแคระจึงให้เธออาศัยอยู่ในกระท่อมได้ แล้วเมื่อราชินีได้ถามกระจกวิเศษอีกครั้ง กระจกวิเศษเอ๋ย กระจกวิเศษเอ๋ย ใครงามเลิศในปัตตภี คราวนี้กระจกวิเศษยังบอกว่า เธอไม่ใช่ผู้ที่งามเลิศในปัตตภี สโนไวท์ต่างหากที่เป็นผู้ที่งามเลิศในปัตตภี เธอนั้นได้โกรธมาก เธอนั้นจึงทำแอปเปิลอาบยาพิษ แล้วเธอนั้นก็ได้เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก ขอน้ำหน่อย เมื่อเธอนั้นได้ดื่มน้ำ แล้วเธอก็บอกกลับไปอีกว่า ฉันขอมอบสิ่งนี้ให้แก่เธอ เมื่อสโนไวท์กลับครั้งแรก เธอนั้นก็ได้สิ้นพระชนม์ แล้วพอคนแคระกลับมาถึงบ้าน เธอนั้นก็ได้ร้องไห้ แล้วเจ้าชายก็ผ่านมาพอดี เจ้าชายนั้นได้ขึ้นไปนั่งอานม้า แล้วก็ลงจากอานม้ามาเอาเจ้าหญิง ลงขึ้นไปในอานม้า เจ็ดยาพิษก็หลุดออกไป เมื่อม้าได้ออกวิ่ง แล้วคราวนี้เธอก็แต่งงานกับเจ้าชาย งานนี้ แม่เลี้ยงใจร้ายไม่ได้รับเชิญไปด้วย เพราะเธอมีแต่ความโหดร้ายริษยานั่นเอง ขอบคุณค่ะ